โอเค สวัสดีผมพบผมครับ TONKLA GAMER นะผมซึ่งวันนี้ก็เราจะมาทำคลิปการเปิดกล่อง Chocolate กันนะผมซึ่งก็เป็นกล่องที่เข้ามาใหม่นะหรือว่ามันมีนานแล้ววะอันนี้พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันขออภัยนะผมซึ่งก็วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณของน้องคอมนะผมน้องคอมนะผมซึ่งเป็นคนที่ให้ดีผมมาในการเปิดนะผมพร้อมกับ cash จำนวน 200,000 นะผมซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดทั้งหมด 350,000 cash นะผมซึ่งก็จะเป็นตัวของน้องต้าอีกตัวหนึ่งนะผมซึ่งก็จะถัดไปจากตัวนี้นะครับซึ่งตัวของน้องคอมเนี่ยก็คือเขาเติมมา 2,000 นะผมซึ่งให้ผมเปิดไปทั้งหมดเลยเขาบอก โอเคผมนี่ก็คือกล่องที่เราจะซื้อกันนะผมในวันนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวซื้อกล่องแป๊บนึงนะครับ ครับผมก็เราจะเปิดทั้งหมดเนี่ย150 ชิ้นนะผมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเปิดกันเลยดีกว่าผมของน้องคอมกันนะครับ โอเคเอาแบบ8กล่องแรกเราขอแบบรัวๆเลยดีกว่านะแบบรัวๆไปเลยนะ เอาเว้ย ตึกตึกเฮ้ยแม่รัวๆดิก้าเฮ้ย เฮ้ย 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 OA 15 วัน Chocolate นะผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะผมซึ่งที่น้องได้ดูไปก็ผมเปิดได้ OA โคตรเยอะนะคลิปที่ผ่านมานะคลิปนี้ก็ OA อีกแล้ว อ่ะ เรื่อยๆผมเรื่อยๆที2เดี๋ยวเข้าไปเช็ค ขอ8กล่องก่อน เอ้ยก็คือไอเทมเนี่ยมันจะได้คู่นะผมซึ่งยังไม่เหมือนกล่องอื่นนะที่ว่าได้ไอเทมแค่ชิ้นเดียวนะผมอันนี้จะได้คู่กันนะผม โอเคเรามาดูเทคนิคกันนะผมวันนี้ ขอ3วิเหมือนเดิมก้า1 2 3ติ๊ก1กล่องนะผม เอ้ย1 1โอ้โหได้อักนะผมอักวันเดียวนะครับแล้วก็ K143 คืออะไรวะระเบิดเหรอ ระเบิดหรือเปล่าวะขอเช็คแป๊บนึง อ๋อเป็นระเบิด Chocolate อ๋อไม่ใช่นี่หว่า K143 คืออะไรวะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกช่างมันเถอะเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าตอนหลังดีกว่าอ่ะเปิดกันต่อนะครับ โอ้โหวันเดียว เอ้ย OA อีกแล้วเห็นไหม OA แล้ว OA 15 วันนะผม OA ไม่โคตรจะเยอะเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยมีแต่วันเดียวหรือไง โธ่ เนี่ย มัน OA ตลอดอะตอนนี้ OA ได้มา15วัน3ครั้งนะผม15วันแล้วนะครับ เนี่ยมันมีแค่วันเดียวอะ เฮ้ยพีก็10 Chocolate 15วันนะผมมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยขออักขอคิดหน่อย7วันนะผมพี90ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เพราะกล่องนี้คือมันราคา 2,500 แคสนะผมซึ่งก็ มันไม่มี90วันนะรู้สึกจะสูงสุดแค่30วันนะครับ1วัน1วัน เฮ้ยไม่ได้เอาอักนะผม1วันทำไมได้อย่างละวันเองวะ คุณยินนะผมอย่างนี้นะกลัวเจ๊งนะผมอ่ะเดี๋ยวเราขอ ออกไปเปิดในเซิร์ฟ clan ดีกว่า เซิร์ฟ clan ก็เซิร์ฟ clan เปิดเซิร์ฟ clan น่าจะดีกว่านะผมว่านะอันนี้มั่วไปนะน้องอย่าไปตามนะผมอ่ะขอเข้าเซิร์ฟ clan แป๊บ โอเคเราไม่ต้องตั้งห้องหรอกเข้ากระเป๋าเลยเปิดกันเลยนี่แหละ จัดไป หนึ่งนะครับผมสักครู่นะครับ นี่7วันแชทแท็ก M200 นะผมมาแล้วเว้ย เฮ้ย1วัน ว่าแม่งไม่เกี่ยวแล้วแหละ แม่งไม่เกี่ยวแหละกูว่า เปิดไป23กล่องแล้วป่ะ24 25แล้วไม่รู้ว่ากี่กล่องแล้ว เฮ้ย28 28กล่องนะผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ30วันยังไม่มาเราเลยผมก็สูงสุดแค่ที่เห็นไปก็15วันนะครับ1 2 3ตุ้มไอ้สัส1 2 3ตุ้มไอ้สัส ก็จากที่ผมได้ทำคลิปที่แล้วไปก็บอกว่าถ้าเกิดเปิดได้90วันจะเปิด ไป กล้องหน้านะผมก็ผมตอนนี้ผมเปิดกล้องแล้วนะผมน้องๆที่อยากเห็นหน้าผมก็มาดูตอนผม stream ได้นะครับโอเคเปิดต่อ ตุ้มตุ้ม OA นะผม OA เยอะมากพูดเลย ตื้ม7วันคิด Chocolate 7วันนะครับ1 2 3ตุ้ม1วันนะครับ เอ้ยเฮ้ยกล้าต้องเอาหน่อยแล้วกล้า เนี่ยมันไม่ได้เลยวะ เป็นเพราะดวงเราหรือเปล่าวะ เอ้ยชื่อยาวๆไม่ตกใจนะผม ก็จะได้เป็นแท็ก M200 7วันนะครับ กล้าต้องเอาหน่อยอะกล้าถ้ากล้าไม่เอาเนี่ยมันไม่ได้เรื่องนะกล้าอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีนะครับกล้า15วันเนี่ย OA 60วันแล้วครับผมรวมกันทั้งหมดอะ ตัวนี้200,000 cash เลยนะมึงขอแบบให้น้องเขาเยอะๆหน่อยได้เปล่า200,000 cash นะเว้ยไม่ใช่เล่นๆนะ200,000 cash นี่ 2,000 เลยนะ เอ้ย M1887 นะครับ เฮ้ยอ่ะเราลองใช้สูตร15วิดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ไอ้แค่1วันไม่เกี่ยวเลยอยู่ดวงล้วนๆเชื่อกู เนี่ย1วันนะครับ เชื่อผมเถอะมันอยู่ที่ดวงล้วนจะเปิดเร็วเปิดช้านะผมอยู่ดวงล้วนๆจริง มันไม่มีทฤษฎีไหนการันตีได้ว่าคุณจะเปิดแบบนี้แล้วคุณจะได้ของดีไม่มีแน่นอนผมอยู่ที่ดวงเรานะครับ ถ้าเกิดมันมีเทคนิคนั้นจริงๆป่านนี้ผมว่าทั้งเซิร์ฟนะผมไม่มีใครเปิดได้1วันครับ90วันหมดทุกคนนะครับผม เอ้ย เอ้ยก้า 40 <coughs> กว่ากล่องแล้วนะก้า 48 กล่องแล้วนะก้า มันได้แต่1วันหว่าเลยวะ เฮ้ย SK มี PBC ด้วยนะ2ของ2ของ ID น้องเอา เอ้ย7วันขออย่างละ7วันก็คุ้มแล้วจริงเนี่ยมันได้1วันไม่คุ้มไง มันต้องได้อย่างน้อย7วันอ่ะถึงจะคุ้มอ่ะ เนี่ยมันได้แค่วันเดียววะ15วันอักนะผม Chocolate มาแล้วเว้ย 1 วัน 1 วันเอ้ย น้อยไปเปล่าเอ้ย15 วันใช้เทค M200 ใช้ได้อยู่ผมไม่เข้าใจนะว่าสูงสุดนี่คือ15 วันหรือไงหรือว่ายังไงวะเพราะว่ายังไม่เคยเปิดได้30 วันเลยตั้งแต่เปิดกล่องนี้มานะ ถ้าเกิดเปิดได้แค่15 วันสูงสุดก็กล่องนี้ไม่น่าซื้อนะผมบอกไว้เลยเพราะว่าเป็นราคาที่แพงมากครับผมไม่คุ้มนะผม คือต่อเราเปิดได้15 วันทั้งหมดยังไม่คุ้มเลยผมว่านะ เนี่ย OA มาโคตรจะเยอะเลยขอคิดบ้างได้เปล่าคิด15 วันน่ะขอน้องๆเขาหน่อยอ่ะ เนี่ยมึงไม่มาไงมึงไม่มาไงปืนคิดอ่ะมึงก็บอกอยู่ได้ซีรีส์ Chocolate ว่าจะเป็นอาร์คคิด OA ทุกอย่างได้หมดแล้ว ขอคิดหน่อยขอคิดเยอะๆหน่อย โอ้ยขอไป15 วันอะไรเงี้ยโอ้ย15 วันหน่อยคิดตัวเอง7 วันนะผมเป็น T2 นะผม ติ๊กตอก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 1 2 3ตุ้ม ไม่ได้นะผม1 2 3ตุ้มไม่ได้ผม1 2 3 4 5 15 วันนะผม P90 นะครับ1 2 3 4 5เฮ้ยไม่ได้แล้วแหละ15 วันกูอะ1 2 3ตุ้ม เชื่องสร้างห้องได้เนี่ยขอสร้างห้องหน่อยดีกว่า จะมีคนมาร้องหัวไหมเนี่ยสร้างได้ห้อง6ว่าได้ไง บานเลย ต่อกันนะผม7 วันนะผม P90 นะครับ เฮ้ยไม่ต่างเท่าไหร่เลยคือไม่เกี่ยวเลยไอ้สร้างห้องเนี่ย ก้าวมึงก็มั่วไปเรื่อยอ่ะ1 วัน คือ เอ้ย M1887 7 วันนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหลือ9 ชิ้นแล้วเจ๊งปะเนี่ยอย่างเงี้ย ว่าเจ๊งนะอย่างเงี้ย ท่าทางยังไม่ค่อยดีแล้วครับผม15 วันโอ้โห อยากได้ปืนคิดนะผมปืนคิดหน่อยปืนคิดหน่อย ปะโถ ปะโถ โอ้ยมึงจะได้แต่ M1887 หรือไง สัตว์เหลือ5 อันสุดท้ายแล้ว พีก็10 15 วัน ผมว่านะสูงสุดแค่15 วันครับผมการันตีแล้วเนี่ยสูงสุดแค่15 วันแน่ๆเลย แต่ที่ผมดูแล้วไม่มี30 วันนะผม ซึ่งน้องๆที่คิดว่าจะเปิดกล่องนี้นะผมว่าเปลี่ยนใจดีกว่านะผมเพราะว่าไม่โอเคผมกล่องนี้มันไม่เขียนวันไว้ไงดังนั้นเราก็คิดว่าได้90 วันหรือว่า30 วันสูงสุดอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะแต่จริงๆแล้วได้แค่15 วันนะผมฝากเตือนฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะผมว่ากล่องนี้ได้แค่15 วันอย่าไปซื้อจริงอย่าไปซื้อบอกเลย ดู ไปสรุปของของน้องคอมกันนะผม โอเคของน้องคอมที่ของที่ได้มานะ Chocolate ใช่ไหม Chocolate อยู่ไหนเอ่ยนี่นะผมไอจะเป็นคิดซูเปอร์วีนะผม Chocolate ผมได้มา28วันนะผมแล้วก็ OA Chocolate ได้มา91วันนะผม P90 Chocolate ได้มา80วันนะครับ ดูในส่วนของไอเชเทคครับผมเชเทค M200 ได้มา32วันนะผมแล้วก็ T2 ได้มา31วันนะครับ อันไหนอีกอันไหนอีกไหนอีก ระเบิด Chocolate ได้มา ไอ76วันนะอันนี้เกี่ยวเปล่าวะ ใช่ด้วยหรือเปล่าวะ เฮ้ยใช่เปล่าไอสัตว์ไม่น่าจะใช่นะก้ากูว่ามึงมั่วเปล่า อ่ะปืนนี่หมดแล้วใช่ปะที่เราได้มาดูในส่วนของหน้ากากมีไหมวะหน้ากากไม่มีใช่ปะ น่าจะไม่มีนะผมก็พูดคนเดียวไอสัตว์ใครจะตอบมึงว่าก้า โอเคผมของที่ได้มาก็มีเท่านี้ผมกับ 200,000 cash เนี่ยถามผมว่าคุ้มไหมผมว่าไม่คุ้มนะผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ไงว่ากล่องนี้เปิดได้แค่15วันสูงสุดถูกปะผมคิดว่าจะได้90วันหรือว่า30วันนะผมซึ่งได้แค่15วันอ่ะบอกเลยว่าน้องๆอย่าไปซื้อนะผมพูดจริงๆอย่าไปซื้อเลยกล่องเนี้ยเพราะว่ามันไม่คุ้มกับราคานะผม 2,500 cash เราได้แค่15วันคิดดูต่อให้เราดวงดีขนาดไหนมันคุ้มไหมมันไม่คุ้มนะผมเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะคือกล่องมันทำให้ดูดเงินเราอยู่แล้วแหละครับเต็มที่ก็ได้แค่1วันนะผมว่า โอเคเดี๋ยวเราลองเปิดห้องนี้ดูนิดนึงว่าจะมีคนมาเกรียนหัวเราไหมนะครับลองเห็นได้แค่เดียวกันนะเว้ย เอ้ย กูว่าแม่งเตรียมตัวร้องหัวกูแน่เลยอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้นั่นนะมาแล้วครับคนแรกมาแล้วดูไว้นะผมแคนนะผมอ่ะ2ตัว3ดาวไว้นะครับตัวนี้นะผม จับไว้นะครับผมจับไว้ผม3ดาวเริ่มนะครับ อันน่ะไปแล้วหนึ่งว่า <laughs> ลองหัวไม่ได้นะผม โอเคผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูในตัวของน้องต้ากันต่อนะผมจำนวน62กล่องนะผม โอเคผมต่อมาแล้วก็มาต่อในตัวของน้องต้านะผมซึ่งตัวของน้องต้าจะมีอยู่จำนวน62กล่องนะผมพูดผิดขออภัยนะครับซึ่งก็น้องต้าซื้อกล่องเรียบร้อยแล้วครับเราไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อนะผมโอเคเพิ่มการไม่เสียเวลาเรามาเปิดกล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับ จัดไปน้องต้าขอให้น้องไม่เจ๊งนะคือจริงๆพี่อยากจะบอกน้องว่าน้องไม่ต้องเปิดแล้วก็ได้แต่ไม่ทันแล้วไงน้องซื้อกล่องมาแล้วไงว่ากล่องนี้ได้แค่15วันนะสูงสุดอะโคตรแย่ เจมคิดอะไรอยู่ถามนี้ดีกว่าเจมคิดอะไรอยู่เอากล่องแบบนี้ให้น้องๆก็เปิดกันอะ โธ่ ไอ้ครับผม7วัน1วัน15วันนะนี่ไงคิด15วันสูงสุดแค่15วันนะครับ โคตรบ้าเลยอะพูดตรงๆ โคตรแย่ตัวของน้องต้านี่เปิดได้คิดบ่อยนะคิด2รอบไปนะผมเห็นนะสังเกตนะ โอเคตัวของน้องต้านี่ใช้เงินซื้อไปประมาณ 150,000 แคชนะครับผมซึ่งรวมกับของน้องคอมเมื่อกี้ก็เป็น 350,000นะครับ เยอะมากครับ1วันเนี่ยดูดิไม่คุ้มอ่ะคือถึงเปิดได้15วันก็ไม่คุ้มอ่ะรู้เลยอ่ะ เนี่ยเปิดไปคือมันไม่คุ้มอยู่แล้วอ่ะ รู้ตั้งแต่ไม่เปิดแล้วรู้อย่างเงี้ยผมไม่เปิดให้น้องๆก็หรอกถ้าผมรู้ว่าได้แค่15วันสูงสุดถ้าเขาเขียนไว้นิดนึงอ่ะแม่งโคตรฉลาดไม่เขียนไว้ให้น้องๆเขานะว่าได้สูงสุดแค่15วันอ่ะ โอเคเราดูนะเปิดได้ก็7วัน1วัน15วันแค่เนี้ยวันหนึ่งแค่เนี้ยผม โอเคที2 7วันนะผม ที2 1วันนะครับ คิด1วันนะครับ ทีก็10 1วันนะครับผม M1887 1วันนะครับ คิดซูเปอร์วี1วัน อัก Chocolate 1วัน T2 1วันดูดิได้แค่เป็นวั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 นเดียวเท่านั้นแหละ เนี่ย7วันก็ไม่ค่อยโผล่มา15วันก็ไม่คุ้มนี่ไม่คุ้มอ่ะ Chocolate 7วันนะครับ1วัน โอ้โธ่7วัน แม่งไม่คุ้มอ่ะคือมันเจ๊งอ่ะรู้แล้วมันเจ๊งไม่อยากเปิดต่อเลยตอนเนี้ยมันไม่ลุ้นแล้วอ่ะ คือแบบท้อใจว่ะเนี่ย M215 วันนะผมสูงสุดของมันละ โอเคเปิดกันต่อไปก้า อ๋อพี่ก็10 15วันนะครับ7วันนะผม OA นะครับ ตันตันตัน1วัน ตันตันตัน7วันนะผมอัก Chocolate นะครับ1วันนะครับอ่ะเรามากดกันบ้างดีกว่า Enter เหนื่อยละ เอ้ย1วัน1 2 3ตูม1วันนะครับ1 2 3 4 5ตูม1วันโอ้ย โคตรจะแย่เลยก้า โอ้ย เอ้ยเย้ย คือมันเจ๊งจนไม่รู้จะเจ๊งยังไงอ่ะ เอาจริงนะผมว่าเปิดกล่องที่มัน90วันอ่ะยังคุ้มกว่าเยอะมากๆครับ กล่องนี้แม่งโคตรห่วยแตก โอ้โห จบแล้ว7วัน7วัน อ่ะขอให้ได้7วันทุกอันนี้ยังดีครับผมก็อย่างน้อย ก็ไม่เจ๊งมากเท่าไหร่อ่ะ15วันนะผม M200 นะครับ เอ้ย เอ้ย15วัน OA นะครับ1วันนะครับ โอเค10กล่องสุดท้ายแล้ว <coughs> ต้องตั้งใจแล้วก้า โอ้ยบารมีของข้าจงปรากฏหน้าที่นี้ขอ15กล่องสัก5กล่องเลย กล่องแรกผมจะนับ4นะครับ1 2 3 4เฮ้ย1 2 3เอ้ย7วัน1 2 3เอ้ย1 2 3 15วันไอ้เหี้ย1วันนานจังวะ1 2 3เฮ้ยอะไรวะ1 2 3ตุ้มตุ้มไม่ตุ้มนะครับ4ชิ้นแล้วครับ1 2 3 15วันนะผมขอคิดขออักอย่างละ1นะผมอย่างละ15วันนะครับ ไม่ได้แล้วเหลือ2กล่องสุดท้ายแล้ว <coughs> โอ้มันเล็กก็เกยมันเล็กก็เกยมันเล็กก็เกยเพียงตุ้ม นี่สัตว์ นี่ไง1วันตามคำขอเลยสัตว์แล้วได้อักอีกวันหนึ่งจบ นี่ไง M1887 1วันนี่ไง โอเคผมเรามาสรุปของที่ได้มาในวันนี้กันนะครับผม ซึ่งจะเป็นปืนอัก Chocolate ที่ผมได้มา21วันนะครับ เจ๊งตั้งแต่ผมไม่ดูต่อแล้วอ่ะ ไหนครับปืนคิดเราก็ได้มานี่คิดอยู่ไหนเอ่ยคิดเหมือนกันหรือเปล่าไม่ใช่ละไอ้สัตว์ แล้วผมปืนคิดก็ได้มา29วันนะผม OA ได้มา31วันนะครับ P90 ได้มา52วันนะผมส่วนของลูกซองเนี่ย ลูกซองเราได้มาปะวะ 1 M 887 ได้มานี่ลูกซองอยู่ไหนเอ่ยลูกซอง ไหนลูกซองวะนี่ลูกซองได้มา33วันนะผมแล้วก็สไน M200 ได้มา34วันนะครับ ส่วนอื่นก็ได้ในส่วนของไอ้ระเบิดปะระเบิดได้มา57วันนะครับ ก็ถ้าเกิดถามผมว่าคุ้มไหมนะผมขอตอบตรงนี้นะผมว่าไม่คุ้มนะผมต่อให้น้องๆซื้อกล่องมาแล้วเปิดได้15วันก็ไม่คุ้มนะครับเพราะว่ากล่องมีราคาที่แพงมากนะผมคือกล่องหนึ่งเนี่ย25 บาทเราเลยคิดดูนะแต่เราเปิดได้แค่1วันน่ะ7วัน15วันน่ะซึ่งก็ผมคิดว่ากล่องเนี้ยเจมทำมาแบบไม่ค่อยโอเคนะผมเพราะว่าไม่ได้เขียนวันไม่ได้เขียนไอ ระยะเวลาของที่เราได้นะผมสังเกตนะเขาจะไม่เขียนนะผมถ้าเกิดเป็นกล่องอื่นๆนะเขาจะเขียนไว้นะผมว่าแบบเอ้ยได้90วันอะไรอย่างเงี้ยกล่องที่ผ่านๆมาจำได้ปะล่ะกล่องที่เข้ามา แต่นี่คือเขาจะไม่เขียนแล้วครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าของที่ได้มาเนี่ยจำนวนกี่วันนะครับ ถ้าเหมือนใน EP ที่ผ่านๆมาคือจะมีเขียนไว้เลยว่าอันนี้ได้30วันสูงสุดนะอันนี้ได้90วันสูงสุดนะก้าอะไรเงี้ย อันนี้ไม่มีนะผม โอเคผมซึ่งเป็นการไม่เสียเวลาผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมซึ่งก็สรุปสั้นๆไปแล้วนะผมว่าไม่คุ้มแล้วก็เจ๊งนะผม โอเคสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจเต็มโค้ดนะผม PB นะสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจผมได้เลยนะผมซึ่งใต้คลิปจะมีเพจผมอยู่นะครับ โอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณน้องคอมและน้องต้านะผมอีกทีนึงนะผมส่วนตัววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บางละจันวันเพ็ญบางละจันบางละจันบางละจันเป็นบ้าอะไรก้าสัตว์ไปแล้วบ๊ายบายครับทุกคน